ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สวดบทรัตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรสิริเพ็ญประมูลทรัพย์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมี ทั้งยังได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายดีซีจะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ